เอาเลยกิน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 เลยนะฝันยศกินเลยนะ
นี่ ไปจ้างพยาบาลมาดูแลป้าอย่างที่เราบอกแล้วใช่ไหมถึงได้กลับมาตัดผมได้เนี่ย
ยังเหรอบูม
อ้าว
คือ จริงๆแล้วที่พี่เรียกทุกคนมาเลี้ยงฉลองกันวันนี้นะก็ อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่พี่ได้เจอกับเราสองคนนะ แล้วมันก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย ที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เรารักอะ เราจะขายร้านนี้
เจด
เฮ้ยแต่ทั้งสองคนไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าจะไม่มีงานทำต่ออ่ะ พี่คุยกับพี่หญิงให้แล้วที่เขาจะมาซื้อร้านต่อจากพี่อ่ะเขายินดีจ้างทุกคนทำงานต่อนะ
เจด
ยศ เฮ้ยฝันยศฝัน ฝันยศ
เจดเจดเจดไม่ต้องตาม
เฮ้ยแต่
ไม่ต้องตามหรอกปล่อยเขาไปก่อน เขาคงช็อกอยู่เปล่าวะ เดี๋ยวเราไปคุยให้ เดี๋ยวเราไปคุยให้นะ เจดนั่งลง
ขนาดยศกับฝันยังโกรธเราขนาดนี้อ่ะ ทำไมบูมถึงไม่โกรธเราเลยล่ะ จริงๆแล้วบูมน่าจะเป็นคนที่โกรธเรามากที่สุดด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ว่าเราไม่โกรธนะ เราก็โกรธเหมือนกันแหละ แต่ว่าเรารู้เราเข้าใจไง เราเข้าใจว่าเจดอะ พยายามให้ดีที่สุดแล้ว
ขอโทษนะบูม ขอโทษจริงๆที่เราต้องทำแบบนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะ เราเคยบอกกับเจดแล้วไง จำได้ไหม ว่าไม่ว่าเจดจะเลือกทางไหนอะ เราก็จะอยู่ข้างเจดเสมอ
เธอทำให้ฉันรู้สึก ว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัว
โลกแห่งความจริง ฉันเป็นเหมือนคนตาบอด โลกแห่งความฝัน ฉันมองเห็นวันที่สดใส แต่ในวันนี้ โลกแห่งความฝันทอดทิ้งฉันไปไหน โลกไม่สดใสเหมือนวันก่อน กว่าจะรู้ชีวิต